แป๊บเดียวแป๊บเดียว
คุยโทรศัพท์กับใคร
เมา มึงรออะไรอ่ะ
พี่เบียร์กินเหล้า มา พี่เบียร์กินเหล้า เอออย่าโดนแก้วนะ นั่ง ใครผลิตสุกแรงยมลูกพ่อ อันนี้ปังแง้มมั้ง ถึงไม่รอนะพี่ลูลูแต่ที่ลูพี่กระดาขาวอยู่เด้อผู้สาว เจ้าหลักคนหล่อก็ไปทั้งคู่กันเจ้าชอบหลักยมก็มาทั้งนี้
ตรงไหนเขาทิ้ง
จะรู้จะรั่วก็ตัวกูไอ้เตี้ย
แกกิ๊ก
ปังลม
มึงเอาคอม
เรียกใครมาเออ
มึงกินเหล้าขาวมึง
แก้วนั้นไม่ต้องเอาให้สุดไง ตื่นเอาให้สุดเอาให้สุด
โอ้ใครต่อยหน้ากู ไอ้นี่
ไอ้นี่
ใช่ไหม
ให้แกถอดกลับไปให้แกถอดกลับไปให้แกถอดกลับไป
เนี่ยรักเดินดิตรง พนมมืออะไรเฮ้ยรักโยมลูกพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รอหลับแข่ง แกปล่อยดิ
สาธิตยังเดิน
ลูกเป็น
ใช่ไหม
ทองมันนี่ พักสายตาเถอะนะคนดี
มึงรู้จัก กูเมา ไอ้เหี้ยเตี้ยลำกูเนี่ย
ถ้ากระแตนยกยุง
ใหญ่นะกูบอกเลยกู
เฮ้ย